หลักรำคำสอนในทางพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นหลักสำคัญที่เราไม่ควรจะมองข้ามแล้วก็ควรศึกษาเรียนรู้และทำความเข้าใจให้ชัดเกจนก็คือหลักของกรรมถือว่าสำคัญมากถ้าเราทำกรรมอันใดไว้จะดีหรือชั่วก็ตามเราก็ต้องได้รับ ผลของกรรบันดาน,นแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้อันนี้ถือว่าเป็นกฎแห่งกรรมตัวาเป็นกฎของธรรมชาติก็ได้กฎหมายเราสามารถที่จะแก้ไขได้เปลี่ยนแปลงได้แต่กฎแห่งกรรมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไม่ได้แก้ไขไม่ได้กฎหมายเราอาจจะหนีพ้นแต่กฎแห่งกรรมเนี่ยเราหนีไม่พ้นหรอกเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเชื่อคนอื่นว่า คนโน้นคนนี้จะแก้กรรมให้กับเราได้เราทำกรรมอะไรไว้เนี่ยเราต้องแก้ในตัวของเราเองคนอื่นแก้เราไม่ได้หรอกกรรมใครกรรมเขาต้องแก้ไขเราเองสมมุติว่าในอดีตเนี่ยเราเคยกระทำกรรมที่ไม่ดีกับใครไว้หรือใครก็ตามเคยทำกรรมไม่ดีกับเราไว้เราทำให้เขาหรือเขาทำให้เราซึ่งเป็นกรรมไม่ดี ตั้นในอดีตแต่ในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราคิดขึ้นมาได้โรพอมีความคิดถึงเรื่องกรรมไม่ดีในอดีตขึ้นมาเนี่ยจิตใจเราก็จะเศร้าหมองทันทีเลยจิตใจเศร้าหมองกินไม่ได้นอนไม่หลับใจเป็นทุกข์และพอให้ร่างกายเป็นทุกข์ไปด้วยทุกทั้งกายทุกทั้งใจเลยเราจะทำอย่างไรจึงจะพ้นจากกรรมนี้ได้ ท่านผู้ฟังอาจจะเคยเป็นอย่างนี้บ้างไหมอาจจะเคยนะคิดถึงกรรมในอดีตรู้สึกเศร้าหมองทำไมาจจะพ้นกรรมอันนี้อันนี้เป็นคําถามนะแต่ก็มีคําตอบที่น่าสนใจก็คือไม่ว่าเราจะทํากรรมหนักจัตตายใดก็ตาม,าตามและเราต้องเป็นไปตามกรรมอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ยังมีทางออกมีทางที่จะปฏิบัติให้ออกจากกรรมนี้ได้ให้พ้นกรรมได้พระพุทธองค์พระทรงตรัสไว้ว่าผู้ใด,ดก็ตาม ถ้าอาศัยเราเป็นกัลยาณมิตรแล้วก็นําเอาหลักธรรมคาสอนไปศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามก็จะสามารถพ้นจากกรรมเหล่านี้ได้เนี่ยเรายังมีทางออกนะจะต้องอาศัยพระพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตรคือเป็นครูบาอาจารย์แล้วก็นาเอาวิธีการปฏิบัติที่ท่านแนะนําไว้เนี่ยเอามาปฏิบัติให้มีขึ้นในตัวเราแล้วก็สามารถจะพ้นจากกรรมเหล่านั้นได้เนี่ยเรายังมีทางออกนะ อย่าวมต่ว่าเออเราต้องเป็นไปตามกรรมเนาะแล้วก็ร้องไห้ฮืออย่าไปคิดอย่างนั้นเรายังมีทางออกมีทางแก้ไขอย่างเช่นว่ากรรมใดก็ตามความชั่วความผิดใดก็ตามที่เราเคยทําเอาไว้แล้วนในอดีตถ้าเราสานึกผิดรู้จักยอมรับแล้วเราก็ไม่ทํากรรมอันนั้นความผิดอันนั้นซ้ําลงไปอีกคือไม่ทํากรรมเพิ่มแล้วก็ไม่ยินดีพอใจ ในกรรมไม่ดีที่เราทําเอาไว้ไม่พอใจไม่ยินดีมันจะได้ไม่สั่งสมกรรมใหม่ไม่สะสมกรรมไม่ดีเอาไว้ถ้าเราไปยินดีพอใจในสิ่งเราทําไม่ดีเนี่ยโอจะเป็นการสั่งสมกรรมเอาไว้นะเวลาราก็จะเป็นทุกข์เลยแต่ในขณะดีกันเนี่ยเราต้องสร้างกรรมดีทําความดีให้มากๆเป็นการทดแทนทําความดีให้มากเอาไว้เมื่อความดีมันมากขึ้นกรรมดีมากขึ้นเนี่ยบางที กรรมช่วที่เราทําไปแล้วเนี่ยบางทีเขาตามไม่ทันบางทีอาจจะไม่มีโอกาสส่งผลเลยก็ได้เรียกว่าอโหสิกรรมไปเลยอุามาไม่อย่างกับว่าเรามีเกลืออยู่ในโอง่งเรามีน้ําเกลือซึ่งมันเค็มมากเลยในโอง่งแต่ว่ามันมีแค่ก้นติดก้นโอง่งเท่านั้นนะถ้าเราเอาน้าจิตจืด,จดที่มีรสเค็มเนี่ยใส่เข้าไปมากมากมาก,มาก,มากน้ําในโอ่งที่มันร้อนโอง่ง ที่มีเพียงน้ําเค็มเพียงเล็กน้อยแล้วก็มีน้ําที่จืดๆจะเยอะเนี่ยน้ําเค็มหรือเกลือก็จะทําให้น้ํานั้นเค็มไปไม่ได้หรอกเพราะน้ําจืดมันมีมากกว่าช่้แมน้าเค็มเป็นเสมือนกร,รมชั่วน้ําจืดเป็นเสมือนกร,รมดีในะส่เข้าไปมากๆคือทําความดนะีเพื่ออะไรเพื่อผลักดันความชั่วไปมันก็ยังมีโอกาสที่จะลบเลือนไปได้ไม่ลบล้างนะแต่ลบเลือน ทำให้ความชั่วเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะส่งผลและที่สําคัญอีกอย่างนึ้งก็คือสิ่งใดที่เราทําไปแล้วซึ่งเป็นความผิดเราก็อย่าเอาสิ่งนั้นเนี่ยมาครุ่นคิดจนนอนไม่หลับจนเป็นทุกข์อย่าเก็บเอามาคิดมันเป็นเรื่องอดีตไปแล้วไม่ใช่เรื่องปัจจุบันปัจจุบันนี้เราก็ไม่ได้ทําอย่างนั้นนะเราเป็นเพียงแค่คนเคยทําความผิดเท่านั้นแต่ปัจจุบันนี้เราไม่ได้ทําแบบความผิดเราสำึกได้แล้วเราทําความดีแล้วเพราะว่า ทุกครั้งที่เกิดความคิดขึ้นมาเนี่ยถ้าเจตนาคิดมันก็เป็นกรรมเรียกมโนกรรมเจตนาคิดมันก็เป็นกรรมกรรมส่งผลทันทีเหมือนกันแต่ถ้าว่าเราไม่ตั้งใจคิดไม่เจตนาคิดแต่เกิดความคิดปรุงแต่งขึ้นมาถ้าเราไปยึดมั่นถึงมั่นว่าอ๋อความคิดนี้เป็นเราเราเป็นผู้คิดความคิดจะเป็นตัวตนของเราเนี่ยอ๋อเกิดความยึดมั่นถึงมั่นในความคิดนั้นว่าเป็นเราเนี่ย เราก็ต้องรับผลกรรมทันทีเหมือนกันความคิดก็ดีความยึดมั่นถือมั่นก็ดีเจตนาก็ดีอันนี้ถือว่าทําให้เกิดกรรมได้อันที่จริงแล้วเนี่ยความคิดหรือการปรุงแต่งต่างๆมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนหรอกเป็นเพียงนามาทำเป็นเพียงอาการของจิตเท่านั้นเราได้ไปยึดมั่นถือมั่นมาเลยถ้าไปยึดมั่นถือมั่นมาแล้วก็มันก็จะกระโจนกัดใจเราเหมือนนั้นใช่ไหม เราก็จะเป็นทุกทันทีเลยกรรมก็ส่งผลทันทีอันนี้กรรมทางจิตนะเป็นทุกทันทีเลยแม้แต่ร่างกายก็เช่นเดียวกันนะอย่างเช่นว่าเราเป็นทุกข์เพราะว่าร่างกายเรามีโรคภัยไขยเ้เจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยเรื้อรังมีความพิการถาวรโอ้เป็นทุกข์เพราะร่างกายอันนี้เกิดจากว่าเราขาดสติปัญญาไปยึดมั่นถือมั่นว่าโอ๋อกายนี้เป็นเราเป็นตัวเป็นตนของเราเนี่ยเราก็เป็นทุกทันทีนะ เพราะว่าโอ้เราเป็นผู้มีโรคภัยไข้เจ็บเราเป็นผู้พิการใช่ไหมออกจากความทุกข์ไม่ได้เพราะความยึดมั่นถึงมันแต่ถ้าเรามีสติเป็นยาวสักหน่อยว่าอ๋อนี่ร่างกายเป็นเพียงรูปเป็นเพียงขันเป็นรูปประขันบริษัทบุคคลตัวตนเราเขาหรอกเป็นเพียงแค่รูปเราเห็นแค่นี้เราเนี่ยแม้แต่สิวเม็ดเดียว <c oughs> ที่เกิดขึ้นที่ใบหน้าอ๋อนี่มันเป็นเพียงแค่เรื่องของรูปเรื่องของกายไม่ใช่เรื่องของเรา ความพิการก็ดีโรภคภัยแค่เจ็บที่ปีดเบีบ่เราก็ดีสิวหนึ่งเม็ดในใบหน้าของเราก็ดีเนี่ยมันก็มีค่าเท่ากันคือเป็นเรื่องของกายไม่ใช่เรื่องของเรานะเรารู้เท่าทนแล้วเราไม่ยึดมั่นถึงมันแล้วก็ปล่อยวางมาันการทางกายมันก็หมดไปได้เหมือนกันนะคือหมดได้เพราะอะไรเพราะว่าจิตเราไม่ยึดมั่นถึงมันกายก็เป็นไปตามเรื่องของกายจิตเราไม่ยึดมั่นถึงมันวิบากของกายกรรมของกายก็เป็นอยู่นั่นแหละแต่ว่าไม่มีผลในทางจิตเพจิตใจเราไม่มีความทุกข์ เข้ใจเราไม่ยึดมันถรือมันแล้วก็พ้นจากกรรมไดนะ้แค่มีสติรู้เนี่มันก็หลุดแล้วนะหลุดออกมาจากกรรมเลยนะรู้นี่คืออะไรคือรู้สึกตัวนะแค่รู้มันก็หลุดพ้นออกมาจากกรรมทั้งหลายทัง้งปวงนี่แหละเป็นหลักรามคาสอนในทางพุทธศาสนาซึ่งเราอนามาปฏิบัติรดยอ,อาศัยพระพุทธองค์เป็นกัลยาณมิตรเพะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทําในปัจจุบันนี้ก็คือ สิ่งที่ผ่านไปแล้วขอให้มันผ่านไปเราเคยทํากรรมใดไว้กับใครก็ตามหรือใครทํากรรมกับเราก็ตามจงลืมซะจงให้อาภัยเขาแล้วก็ให้อาภัยตัวเราเพราะในปัจจุบันนี้มันไม่ใช่เช่นนั้นแล้วแล้วก็มาสร้างกรรมใหม่ซึ่งเป็นกุศลกรรมซึ่งเป็นกรรมดีเป็นกรรมเหนือกรรมด้วยคือนำเอาหลักธรรมคาสอนในทางพุทธศาสนามาปฏิบัติคือการจเจริญสติ จะเล่นสติทําความรู้สึกตัวให้รู้สึกตัวรู้กายรู้ใจในปัจจุบันเนี่ยให้รู้ความจริงให้เห็นแจ้งประจักษ์แกความจริงเมื่อมีความรู้สึกตัวแล้วมันจะเกิดปัญญาเห็นว่าโอ้กายใจเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราของเราหรอกมันเป็นเพียงแค่ก้อนหนึ่งของธรรมชาติเท่านั้นดินน้ำไฟลมอากาศสาตุวิญ,ญญาณธาตุไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ยถ้าเราสามารถปล่อยวางความยึดติด ยึดมั่นในตัวตนเสียได้ด้วยปัญญาที่รู้แจ้งแล้วก็เราจะพ้นจากกรรมทั้งปวงเลยนะพระเจ้าเป็นหลักประกันเพราะฉะนั้นคําถามที่มกักจะถามว่าทําอย่างไรเราจรึงจะพ้นกรรมก็จะขอตอบแบบลัดรัดจันๆนนเป็นตัวปฏิบัติว่าก็ทําความรู้สึกตัวอันนี้ทําให้เราพ้นกรรมเป็นคําตอบสุดท้าย